ถ้าใครๆเห็นป้าตอนนี้จะคิดว่าป้ามีความสุขสบายดีนะหรือไม่ก็ชีวิตปูลาดมาสวยงามที่จริงแล้วไม่ใช่คือว่าลูกออกมาเนี่ยมารู้ว่าพิการเนี่ยตอนเขาอายุประมาณแปดเดือนเพราะว่ามันมีอะไรไปขังในสมองเขาแล้วเราก็ไม่ทราบมันนานเกินไปจนตั้งเด็ก หกเจ็ด เดือนถึงผ่าตัดไม่ได้แล้วและตรงนี้ทำให้เขาพิการเพราะฉะนั้นไอ้ความเสียใจตรงนี้มันมหาศาลนะแล้วก็ดูลูกมาตลอดว่าลูกจะเป็นยังไงลูกทานข้าวเองไม่ได้พูดไม่ได้พลิกตัวเองยังไม่ได้เลยแล้วก็อารมณ์เสียง่ายอ่ะโกรธแล้วจะชักถ้าคนเลี้ยงเขาไม่เข้าใจเขาอะแล้วบังคับเขาอะจะเกิดอะไรขึ้นป้าคิดว่าใครที่มีลูกพิการแบบป้าเนี่ยมีทุกๆคนแต่ว่าแต่ละคนจะหาช่องยังไง ป้าจะให้ดูความโชคดีของป้าคือคนทั้งหมดในบ้านเนี่ยมีเบสิกคือศีลห้าแล้วก็ใส่บาตรกับทำสมาธิพี่เหมยเนี่ยอยู่กับครอบครัวที่เป็นครอบครัวของคนแบบนี้ก็เลี้ยงมาด้วยความรักที่พึ่งที่เดียวก็คือวัดนั่นแหละเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีสุดคือเอาพี่เหมยมาวัดพี่เหมยก็จะสัมผัสกระแสในวัดได้เขามีความสุขกันได้ไปวัดและเขาไม่อายเลยแต่มันแตกต่างกับที่ว่าพาเขาไปที่อื่นอารมณ์ของคนมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเห็นเด็กพิการเด็กน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็สงสารบางคนก็เดินถอยหนีเด็กรู้สึกนะเขาจะมีอาการระวังตัวเขาจะก้มหน้าบ้างเม้มปากบ้างแต่ว่าเขาทราบว่ากระแสรอบตัวเขาเป็นยังไงแต่ถ้ามาที่วัดนะไม่เป็นนะเขาก็จะมาทักมาพูดคุยมาเช็ดน้ำลายให้ก็มีเช็ดน้ำลายเช็ดน้ำลายเช็ดลูกอย่างเงี้ยเด็กอ่ะคนละความรู้สึกละแล้วเด็กจะได้เห็นการถวายของพระเขาก็จะได้ถวายอาหารได้ใส่บาตรแต่ไปห้างเขาเห็นอะไรอ่ะเขาต้องนั่งกินข้าวกับคนที่มองดูเขาตลอดเวลาและป้าสังเกตดูน้องน้องก็รู้ว่าคนเขาไม่ค่อยชอบตัวเองก็จะอายเขาจะไม่ยอมทานข้าวที่อื่นเลยนอกจากที่บ้านถ้าเม้มปากแน่นคนที่ไปด้วยก็ไม่มีความสุขแล้วแต่ถ้าไปวัดเขาก็ทานเขาก็ดูนี่ดูนั่นดูน้องดูคนในวัดแล้วก็ทานข้าวไปมันคนละความรู้สึกกันเด็กเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ว่าที่ไหนมีเยื่อใยกับเขาเขาจะดีใจมากที่เขาไปวัดที่บ้านจะไม่กล้าบอกเขาถ้ารู้ก็จะตื่นเต้นพอถึงเช้าต้องรีบแต่งตัวเขาก็รู้แล้วเขาจะได้ไปเขาจะดีใจแล้วก็จะเร่งให้ไปไวๆไปวัดมันต่างกัน จากธรรมะที่หลวงพ่อธรรมะสอนเนี่ยมันทำให้รู้ว่าทุกคนมีวิบากกรรมเป็นของตัวเองอะแล้วเราก็รู้ว่านี่คือบาปของการดื่มน้ำเมามีเด็กถามว่าทำไมพี่เหมยต้องพูดไม่ได้ด้วยป้าก็บอกว่าคนเมาเยอะๆพูดรู้เรื่องไหมอะลูกเมาเยอะก็อ้าโอแอโอแอแล้วเสียงพี่เหมยพูดเหมือนคนเมาไหมอ๋อใช่ใช่ก็คือข้อเนี้ยเด็กๆก็จะกลัวกันเป็นอย่างเหมยๆก็จะไม่ดื่มน้ำเมากันนะคือทุกคนไม่มีใครอยากมีลูกพิการเมื่อมีอ่ะก็เลยมองดูลูกว่าทางรอดอยู่ที่ไหนทางรอดก็คือว่าให้ใจเขาเนี่ยผูกพันอยู่กับสิ่งที่จะนำพาเข้าไปในทางที่ถูกได้ก็ให้พี่เหมยใส่บาตรให้พี่เหมยหยอดกระปุกทำบุญตั้งแต่หยอดได้วันละห้าบาทวันละยี่สิบบาทจนทั้งหยอดได้วันละร้อยบาทเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าเขาต้องหยอดกระปุกทุกเช้าแล้วก็ติดนิมนต์พระมาบ้านเขาก็จะได้ถวายอาหารแล้วเขาจะชอบที่จะไปนั่งดูหลวงพ่อที่หน้าทีวีนะก็พยักเยินเขาอยู่คนเดียวนี่คือความผูกพันที่เขามีกับหลวงพ่อนี่คือชัดๆนะว่าเป็นที่พึ่งของเขา ป้าคิดว่าใครที่มีลูกพิการแบบป้าเนี่ยมีทุกข์ทั้งนั้นถามว่าเครียดไหมอะถ้าหากว่าไม่มีธรรมะเป็นที่พึ่งนะมันเครียดที่สุดแล้วเพราะว่าตัวป้าก็มีแต่จะแก่ลงถ้าป้าตายใครจะเลี้ยงพี่เหมยเขาทานอาหารเขาบอกไม่ได้เขาชอบหรือเขาไม่ชอบแล้วถ้าพี่เหมยเกเรคนเลี้ยงเขาก็ไม่ยกหรอกปล่อยให้นอนแช่ฉี่ก็ได้เอาแค่แต่รถเข็นเนี่ยถ้าอารมณ์เสียกระแทกไปเนี่ยพี่เหมยก็แย่ละพี่เหมยเป็นคนอารมณ์เกรี้ยวกราดเป็นคนที่ถ้าโกรธแล้วจะชักแต่ว่าความที่พี่เหมยเนี่ยเขามีบุญเขาอยู่กับพี่เลี้ยงที่ดีคนที่บ้านไม่มีใครอารมณ์เสียก็ค่อยๆจับทางได้แล้วว่าแบบนี้โกรธก็จะไม่ให้โกรธแล้วก็ก็จะดูรูปนี่ไงหลวงพ่อนี่ไงหลวงปู่คุณยายก็รักพี่เหมยนะคะก็จะพูดกันอย่างนี้เขาก็จะดูรูปเขาก็จะยิ้มมันก็เป็นการสื่อสารกันใช้วัดเป็นตัวที่ทำให้พี่เหมยเขาคามดาวนี่คือครอบครัวของคนมีธรรมะมาถึงวันนี้อายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ยถ้าตายตอนนี้เด็กๆที่อยู่มาด้วยกันเนี่ยป้าว่าเขาไม่ทอดทิ้งกันหรอกด้วยระบบของบุญบาปแล้วพอเขารักกันดีตรงนี้ความรักมันก็ไปถึงพี่เหมยเขาก็ช่วยกันดูแลพี่เหมยมันจึงเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งแต่ป้ายอมรับว่านี่คือวิบากกรรมที่เราทำมายอมรับว่าทุกคนคงจะเกี่ยวข้องกันมาถึงต้องมารักพี่เหมยต้องมาดูแลพี่เหมยก็แค่นี้ป้าไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้เขามากมายแต่สมบัติที่เขามีมากๆคือเขามีศีลคนเราถ้าทำทานตลอดเวลาไม่ต้องกลัวลำบากเราช่วยเขาได้แค่ไหนใช้เต็มกำลังแค่นั้นอย่าไปตามทุกข์กับเขาแล้วก็อย่าอารมณ์เสียงั้นคนอายุมากต้องปล่อยวางต้องอารมณ์ดีแล้วก็ต้องมองคนรอบข้างด้วยความเข้าใจว่านี่เป็นบุญบาปที่เขาสร้างมานี่มันชัดๆเลยว่าก็อาศัยธรรมะอย่างเดียวนะเป็นที่พึ่ง